มาลองคำนวณกันค่ะว่าถ้าเกิดมีเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น บาท หรือว่ามีเงินได้จาก Affiliate เดือนละ ห้าหมื่น แบบนี้ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ กรณีที่เรามีเงินเดือนเดือนละ ห้าหมื่น หรือว่าค่านายหน้าเดือนละ ห้าหมื่น นะคะ คำนวณแบบนี้เลยค่ะ เงินเดือนหรือว่าค่านายหน้าเนาะ สมมติก็คือ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ทั้งปีมี สิบสอง เดือนก็คือเอา ห้าหมื่น คูณ สิบสอง ได้เลย ห้าหมื่น คูณ สิบสอง ออกมาเป็นยอด หกแสน เนาะ เงินเดือนและค่านายหน้าเนี่ยถือว่าเป็นเงินได้ประเภท สี่สิบ วงเล็บหนึ่งนะคะ ซึ่งเงินได้ประเภท สี่สิบ วงเล็บหนึ่งเนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายได้แบบเดียวคือหักได้แบบเหมาเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกแสน จริงๆมันคือ สามแสน แต่กฎหมายให้หักแค่แสนเดียว เพราะฉะนั้นเราก็กรอก หนึ่งแสน ค่ะ อืม ถัดไปค่ะเป็นพวกค่าลดหย่อนนะคะ ค่าลดหย่อนอันเนี้ยเดี๋ยวจะคำนวณให้โดยที่แบบไม่มีค่าลดหย่อนอย่างอื่นเลย นอกจากค่าลดหย่อนส่วนตัวเนาะ ค่าลดหย่อนอย่างอื่นอะมันก็จะเป็นพวกประกันชีวิต ประกันสังคม ประกันสุขภาพ พวกช็อปดีมีคืน หรือโครงการ e-receipt อะไรแบบนี้ค่ะ ถือว่าเป็นหมวดค่าลดหย่อนค่ะ อันนี้ค่าลดหย่อนส่วนตัวก็คือ หกหมื่น บาทนั่นเอง หกหมื่น บาท อันนี้คือทุกคนมีเหมือนกันหมดเนาะ ไม่ต้องไปซื้อหรือว่าต้องจ่ายอะไรเพิ่มเติมเลย ก็คือ หกหมื่น เอามากรอกได้เลย เดี๋ยวเอา หกแสน ลบ หนึ่งแสน ลบ หกหมื่น ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย ออกมาเป็นยอด สี่แสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง ตรงนี้ สี่แสนสี่หมื่น บาทค่ะ เรียกว่าเป็นเงินได้สุทธิค่ะ เราก็เอายอด สี่แสนสี่หมื่น บาท ไปคำนวณหาต่อว่าตัวเงินได้สุทธิเท่านี้ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ ตามกฎหมายค่ะ ศูนย์ถึงแสนห้าหมื่นบาทแรกเนี่ย กฎหมายคือเขาจะยกเว้นเลยค่ะ ไม่ต้องเสียภาษี อ่ะ คูณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็น ศูนย์ บาท สเต็ปถัดไปค่ะ เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน เนาะ ก็คือ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สามแสน ก้อนเนี้ย ช่องเนี้ยค่ะ สามแสน ลบ แสนห้า ก็คือเป็นช่วงรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนั่นเอง คูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาเป็นยอด เจ็ดพันห้าร้อย บาท สเต็ปถัดไปค่ะ มันก็จะเป็นยอด สามแสน ถึง ห้าแสน ช่วงเงินได้ตรงนี้ค่ะ มันก็คือเป็น สองแสน เนาะ ห้าแสน ลบ สามแสน ก็คือเป็น สองแสน แต่ถ้าเราเอา สองแสน มากรอกตรงนี้ มันจะไม่ถูกเนาะ เพราะว่ายอดเราอะ ยอดเงินได้เรามีแค่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง แล้วก็เอา สี่แสนสี่หมื่น มาหักยอด แสนห้า แสนห้า รวมกันเป็น สามแสน ก็คือเอา สี่แสนสี่หมื่น ลบ สามแสน นั่นเอง มันก็จะออกมาเป็นยอด หนึ่งสี่ศูนย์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  สเต็ปนี้คูณที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เห็นไหม สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง อ่ะ คำนวณง่ายๆเนาะ คือเอาก้อนที่ หนึ่ง บวก สอง บวก สาม หนึ่ง บวก สอง บวก สาม ก็คือจะเป็น สี่แสนสี่หมื่น บาท มันก็จะเท่ากับตัวเงินได้สุทธิตรงนี้เห็นไหมคะ ส่วนอันนี้เป็นยอดภาษีที่เราต้องจ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บวก หนึ่งหมื่นสี่พัน ออกมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นยอดภาษีที่เราต้องจ่ายค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดระหว่างปีเนี่ยเรามีการถูกหักหน้าที่จ่ายไปแล้วนะ จากเงินเดือนหรือว่านายหน้าแอฟฟิอะค่ะ เราก็เอามาหักจากยอดที่เราต้องจ่าย สมมติระหว่างปีเนี่ยเรามีการถูกหักไปแล้ว ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเงินสดที่ต้องจ่ายภาษีก็คือการเอา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลบ ห้าพัน นั่นเอง ก็จะออกมาเป็นยอด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะ อ่า เห็นไหมคะ กรณีที่เกิดมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท หรือว่ามีนายหน้า Affiliate ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แล้วไม่มีค่าลดหย่อนอย่างอื่นเลย นอกจากค่าลดหย่อนส่วนตัว ภาษีที่ต้องจ่ายทั้งหมดอะค่ะ เป็นยอด สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ แต่ว่าหากใครมีภาษีถูกหักนะที่จ่ายนะ ปลายปีที่เราต้องเสียเนี่ย มันก็จะจ่ายลดลงเนาะ ด้วยยอดภาษีถูกหักนั่นเอง ก็คือการเอาภาษีทั้งหมดที่ต้องเสีย หักด้วยยอดภาษีถูกหัก ก็จะออกมาเป็นเงินสดจ่ายค่าภาษีนั่นเองค่ะ